สวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ อ่าวันนี้ก็พบกับเรานะครับผม CarX นะครับผมอ่าวันนี้
อ่าครับผม
CarX พาเรามาดูรถรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นรถ Isuzu Mu X นะครับผม
ใช่ครับผม
ตัวนี้ปีอะไรเอ่ยครับผม
ปี สองพันสิบแปด ครับ
อ่าปีสองพันสิบแปดด้วยนะ
เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน เทอร์โบครับ
โอ้สามพันเทอร์โบด้วยเครื่องยนต์ดีเซล
แรงแน่นอนครับ
อ่าช่วงนี้เบนซินมันน้ำมันมันแพงก็เปลี่ยนเป็นดีเซลนะเอออ่า
ใช่ ใช่ครับผม เดี๋ยวเราพามาดูภายนอกก่อนดีกว่า
ได้ครับผมอ่า
ภายนอกมีอะไรน่าสนใจ
ใช่ครับผมนี่ครับภายนอกของรถเลยนะครับผมก็เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสไตล์ Isuzu นะครับผม
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็ไฟคู่หน้าก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแบบ beam light ด้วยนะแล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับผมอ่า
ใช่ครับ ข้างล่างก็มีไฟตัดหมอกครับ คู่หน้าสอ่งตำแหน่งครับผม
ใช อ่าแล้วก็นี่ครับดีไซน์ด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะแล้วก็ตัดด้วยลายดำแบบนี้นะอ่าครับผมสีดำเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสีที่แบบว่า
ใช่ครับ
เอ่อดำแบบดำเงามากดำสวยนะ
สุขุมสะอาดสวยนะผมว่า
ใช่แต่ว่าเวลาขับใช่ถูกใจแต่เวลาขับไปเนี้ยมันอาจจะแบบอ่านิดนึงนะต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยแต่ว่าสีดำของเรานี่คือจะบอกได้เลยว่าสวยแน่นอนครับผมนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม ความดูด้านข้างเนี่ยด้านข้างมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่ะ ครับผมอ่ะเรามาเริ่มด้านข้างกันก่อนเลยนะครับผมล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผมนี่เลย
ผมมีขนาดใหญ่เลยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ซุ้มล้อดีไซน์ของซุ้มล้อของเขาก็แบบนะจะมีพลาสติกซุ้มล้อให้ด้วยนะคือแบบโอ้จัดเต็มอ่ะ
ลุยได้ทุกที่ อืม ออกสีเทา
ใช่ครับผมแล้วก็มาพร้อมกับล้อสีเทาตัดด้วยลายโครเมียมนะครับผมอ่าแล้วก็นี่ครับหูช้างก็จะมีอ่าไฟ
ๆปัดปัดกันเงา อ่า
ไฟเลี้ยวให้ด้วยนะอ่าใช่ครับผมนี่ครับ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวพร้อมกระจก
ราวหลังคาผมขออนุญาตสาธิตให้ทุกคนดูนะครับผมราวหลังคาของ Isuzu เนี่ยคือใช้ดีมากนะครับผมนี่นี่นี่ดูบันไดผมยืนขาเดียวได้ด้วยนะครับ
โอ้แข็งแรงเลยนะ
คือ
สองคน
จะบอกว่าของ Isuzu ไม่ใช่เหมือนกับรถบางค่ายนะครับผมที่ใช้งานไม่ได้จริงของเขาสร้างมาเพื่อใช้งานจริงๆนะครับผม
อ่า ถ้าสองคนได้ไหมครับเนี่ยขึ้นสองคน
อ่า อ่านี้พี่ต้องลองแล้วนะครับ <laughs> อ่ะแล้วราวหลังคา ข้อดีของราวหลังคา Isuzu สามารถเอาไปติดต่อเออสามารถไปติดตั้งอ่า
อุปกรณ์เวลาเดินทางใช่
อุปกรณ์เดินทางเดินป่าได้ด้วย
กระเป๋าอะไรจักรยานก็ได้หมดใช่ไหม
อ่า ใช่โอ้โหคือแบบ ราวหลังคาเขาเนี่ยคือแบบจัดเต็มนะติดมาตัวรถเลยไม่ใช่เป็นชุดแต่งเฉยๆนะพร้อมใช้งานอ่า
ใช่ สะดวก เออใช่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อนด้านหลัง ด้านหลังมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผมด้านหลังของเขาก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยแล้วก็มีโลโก้
จะ
Isuzu แล้วก็ด้านหลังเขียนเป็น Mu X นะครับผม
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรา จะบอกว่าด้านหลังเนี่ยเห็นเขาด้านหลังแบบนี้โล้นๆแบบนี้แต่ว่าเขาสามารถลากจูงได้ด้วยนะผมจะบอกว่าจำได้ว่ามันจะมีนี่แหละ
ตัวตะขอเหรอ
ตัวตะขอหรืออะไรเนี่ยต่อยื่นถึงด้านหลังได้ด้วยนะ
อืม
ก็คือแบบว่า ถ้ารถใครติดลม
อ่า
อ่ะต้องการความช่วยเหลือ
คันนี้พร้อม
คันนี้ก็พร้อมเยียวยาใช่ครับเรื่องแรง
เครื่องแรงเครื่องแรงสามพัน
สามพัน ครับผม
ใช่
คือต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดแบบไหนสามารถตามเพื่อนคนที่ขับอีซูซุช่วยคุณได้ทันทีครับทันใจ
อ๋อ โอ้สะดวกเลยนะ
ครับผมอ่ะ
ดูภายในหน่อย
เดี๋ยวภายในกันนะครับผม
ภายในข้างหลัง
นี่เลย
โอ้ที่เก็บของ
ใช่ครับผมที่เก็บของนะครับผม
คันนี้นั่งได้กี่ที่นั่งครับเนี่ย
อันนี้ได้นั่งได้ประมาณเจ็ดที่นั่งนะครับผมใช่
เจ็ดนะเจ็ดที่นั่ง อ๋อเบาะพระพับสามตอน
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากช่องเก็บของก่อนเลยครับช่องเก็บของนี่รู้สึกว่าเก็บของได้นะก็ ผมเคยเห็นคนที่ใช้รุ่นนี้ใส่รองเท้า รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบ
อ๋อ อ่าผ้าใบ
รองเท้าหนังอ่าใส่ได้นะแต่สาราใคร
อ่า เก็บกลิ่นไหมเก็บกลิ่นไหม
ก็ก็เก็บอยู่นะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็ด้านหลังนี่อ่าสำหรับคนที่นั่งเดินทางมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผม
อ๋อ
เนี่ยจัดเต็มให้มา
โอ้สะดวก
ก็คือเป็นรถที่แบบ นั่งนั่งหลังอ่ะคือไม่ต้องห่วงอ่ะว่าจะร้อนเพราะว่ามันมีช่องแอร์ระบายอากาศให้ด้วยนะ
มีแอร์ให้ ใช่มีแอร์ด้านหลัง
ช่องแอร์ แอร์เย็นด้วย อ่า นี่ครับแล้วรถคันนี้นะบอกเลยว่าเดิมๆนะครับผมเพราะรางน้ำของเราก็เดิมๆนะทั้งสองฝั่งใช่
เดิมๆครับ เดิมหมดเลยน็อตจุดน็อตจุดเชื่อมอะไรน็อตเดิมทุกเดิมทั้งคัน
ใช่ ครับผมอ่ะ
สีสีก็เดิม
นี่เราก็ปิดกัน อ่ะเรามาถึง
เดี๋ยวเราพาไปดูภายในอ่ะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ใช่ครับผม อ่ะ เรามาเริ่มดูภายในกันเลยนะครับผม ผม ขึ้นนั่งได้เลยใช่ไหมครับอ่ามาปรึกษาช่างกล้องเรียบร้อยเขาบอกว่าขึ้นนั่งได้เลยอ่าเรานั่งเลยครับผมอ่าเปิดแอร์เปิดแอร์
สตาร์ทก่อนอ่าสตาร์ทหน่อย
อ่านี่ครับผม โอ้โห
คันนี้มีอะไรบ้าง
นี่ครับแค่แค่ด้านข้างนี่ก็เท่แล้วอะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ
ปรับไฟฟ้าโอ้
เออแล้วก็หกทิศทางด้วยนะ
ปรับได้หกทิศทางใช่ครับ
โอ้โห
เบาะหนังสีดำคันนี้
ใช่ครับเป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันอื่นๆมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ครับก็พวงมาลัยก็มาพร้อมกับ
พวงมาลัยมันติ
มัลติฟังก์ชันนะติดตาโลโก้อีซูซุสีดำนะครับผม รับรองแล้วรถออกกับเราทุกคันอ่ะแต่ดังแน่นอนไม่เชื่อลองดูเอ๊ะบอกแล้ว
<laughs> โอ้
เป็นมุกนะ
ตกใจเลย
อ่ะ เนี่ยครับแล้วก็หน้าจอขนาดกี่นิ้วดีครับผม
เจ็ดนิ้วครับคันนี้หน้าจอเจ็ดนิ้วบลูทูธ
อ่าหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วด้วยบลูทูธนะ
เอ็ม พีสามได้
เอ็ม พีสาม นะแล้วก็ที่บังแดดนี่ก็แบบโอ้โห นี่เก๋ไก๋นะบุนุ่มด้วยนะบุนุ่มด้วยนะ
มีกล้องหน้าเนี้ยคันนี้
อ่ามีมีกล้องด้วยนะครับผม
ใช่มีกล้องหน้าครับ
อ่า
กล้องหน้ากล้องหลัง
ใช่ครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับสามารถอ่าวางแก้วได้แล้วก็
ใช่
พับกระจกได้ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตจอกันดีกว่านะครับผมนี่ครับ
จอด้านหลัง
จอด้านหลังนะ
เดี๋ยวมาดูจอด้านหลังเนี่ยครับ
ใช่ครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ท่านหนึ่งเปิดสาธิตให้ดูนะครับผม
จอด้านหลังเปิดพับได้นะครับขนาดสิบนิ้ว
ใช่ครับผม ขนาดสิบนิ้วเลย
โอ้สะดวกเลยครับเนี่ย
ใช่
เวลาไปเดินทางไกลๆ ใช้งาน
ใช่ครับผม
เบาะค่อนข้างนั่งสบายนะครับแบงค์
ใช่ใช่ครับผม
นั่งสบายเลยครับเบาะนิ่มดิ
นั่งสบายใช่ นี่เดี๋ยวผมสาธิตอะไรให้ดูอย่างหนึ่งครับผมผมว่าจำได้ว่าอีซูปรับได้นะแต่ว่า
กว้างด้วย
ขออนุญาตมั่วแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมั่วกันในไลฟ์เลยอ่าแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อพับเหรอ อ่า
อ่า
พับ
มา ฝั่งนู้นฝั่งนู้นกดอ่าดึงขึ้น อ่านั่นแหละเอาลงที่สุด อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผม นี่ว่ารถอีซูว้าวนี่ครับ นี่นี่สาธิตให้ดูว่าตัวใหญ่ๆของผมนี่ โอ้โหนั่งสบายสุดๆอืม
โอ้นอนได้เลย
คุณชายหลับแล้วนอนดูหนังดูหนังอ่า
<laughs> นอนดูหนัง ดู Netflix YouTube นี่
ใช่ครับผม
โอ้ยเพลินเลยนะ
คนขับรถขับไปเราก็นอน นะ
ใช่
<laughs> แล้วตรงนี้ก็เป็นสาวข้างๆก็จะดีมากแล้วนอนอ่า
<laughs> อ่า
เนี่ยไงบอกแล้วรถรุ่นนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อ
แอร์ก็เยอะนะ
ผู้ชายอย่างเราไง
แอร์ก็แรงนะคันนี้ลมลมแรงอยู่นะ
นี่ผมมีมุกนึงจะเล่น รับรองได้ว่าถูกใจแน่พวกสาวๆเนี่ยครับ ชอบเวลาแบบเล่นมือถือแบตหมดใช่ไหม
อ่าทำไง
นี่คุณไม่ต้องกลัวคุณแค่มีปลั๊กชาร์จนี่ชาร์จได้เลยเนี่ยเป็นที่ชาร์จแบบไฟบ้านเลย
อ่า ใช่ไปบ้านเลยครับอ๋อสามสามตาโอ้
เป็นไง สามตาเลย
สะดวก
นี่แล้วก็คุณผู้หญิงครับบางทีก็ชอบแบบม้วนผมเนี่ย
อ่าหนีบผมอะไรเงี้ย
แต่งหน้าอ่านี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะปลั๊กสามตาเสียบปึ๊บต่อปลั๊กสามตาทำผมบนรถได้เลย
เสียบ โอ้ยสะดวกรวดเร็วเนี่ย
เนี่ยสุดรวดเร็ว ไม่ต้องมานั่งรอเขาอาบน้ำอ่ามันทำบนรถเลยนะ
ใช่อ่า สะดวก แต่งหน้าอะไรนี้ได้หมดจบ
ใช่ครับผม
จบเลย
จบเลย
แต่งตัวมารู้แล้วแต่งอะไรได้อีกครับ
<laughs> ก็แต่งอะไรได้อีกดิอ่า
แต่งทำได้ทุกอย่างครบจบในคันเดียว
ใช่ครับผม ครบจบในคันเดียว
ใช่
ก็ ไม่รู้ว่าไปสันเขื่อนได้ไหมนะแต่ต้องลองดูก่อนอ่ะ
พับ พับเบาะสันเขื่อนแน่นอน
อ่ะเรามาลองดูว่ามันไปสันเขื่อนได้ไหม
อ่า
เอ้ยมันไปสันเขื่อนได้เว้ย
อุ้ยนอนในรถได้ครับเนี่ย
อ่า
โอ้โหถ้าขึ้นไปนอนได้ไหมเนี่ย
พี่แบงค์ลองนอนดูในรถ
แบงค์
อ่าเดี๋ยวเจ้าที่ท่านนี้สาธิตให้ดูนะครับผม
พี่แบงค์ลองนอน
อันนี้ขึ้นขึ้นแบบชำนาญมากเลย
เออ
โอ้
โอ้โหย
ย โอ้ยสุดยอดอ่ะปรับทีวีด้วยอ่ะดูหนังโอ้ย
ถ้านอนได้เลย เออ
เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
เออ นอนได้นอนได้ครับ
นี่ครับ นอนได้อย่างเดียวไม่พอนะ
เออ
อันนี้ก็คือสมมติว่าเป็น
นอนได้สองคนเลย
อ่านะสองคนนะโอ้เนี่ยนอนจูจีก็ได้โดยสบายโอ้
ใช่ เออ
อย่างสุด
สุด เออ
นี่แหละครับรถพาคุณไปสันเขื่อนได้ อ่ะ
เดี๋ยวเราพาไป test ไหมลองลองขับดูไหม
ได้ครับผม
อ่าผู้ชมไปลองขับด้วย
อ่ะไป เมื่อกี้เราได้สาธิตให้ดูนะครับว่ารถคันนี้พาไปสันเขื่อนได้นะสบายๆเลย
อ่า
อ่าต่อไปผมจะลอง test Isuzu รุ่นนี้ให้ดูกันนะครับผมแต่ก่อนจะ test เนี่ยผมมาได้ปิดโหมดอ่า auto stop ไว้นะครับผม อ่า นี่ครับผมไป
ไปออกลอง test
อ่าลอง test กันดูนะครับผม
การขับขี่เป็นยังไง กับวงเลี้ยว
นี่เลยครับผม อ่า คันแรกเราขับวนไปข้างนอกดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราวนข้างในอีกรอบ อ่ะ ค่อยๆหมุนออกมา นี่ครับผม โอ้โห คือขับรถเนี่ยคือรู้สึกเลยว่ามันเป็นรถ อ่า PPV นะครับผมเครื่อง สามพัน นะครับผม โอ้โหเหยียบปื๊ดเหยียบปื๊ดมาทันทีเว้ย
เหยียบมา
อ่ะนี่ระบบเบรกก็ถือว่าดีอยู่ในระดับดีนะครับผม เนี่ยมีการเลียเบรกนิดนึงอ่า
ลม อืม
ไม่แบบกระแทกกันเกินไปเป็นหนึ่งหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับผม
ใช่ครับ
ไหนเราลอง
อันนี้แอร์ auto แอร์ auto
แอร์ auto นะครับผมปรับ auto ก็ได้ด้วยนะ
แอร์ auto ใช่ แอร์ auto ปรับเพิ่มลด
ใช่ ใช่
จะเอาเย็นขนาดไหน
ใช่ครับผม
เย็นฉ่ำ
แล้วก็ เครื่อง สามพัน เนี่ยอัตรากินน้ำมันไม่มากนะครับผมคือขับไปนี่คือแบบสบายใจได้เลยเครื่องอัตราการกินน้ำมันคือถือว่าไม่เยอะนะกินอยู่ในอัตราที่แบบพอดีพอดีนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยว ขึ้นอยู่ตรงกลางแป๊บนึง อ่าก็เครื่องเสียงนี่สามารถรองรับอ่าอะไรได้บ้างนะครับผม
บลูทูธ
บลูทูธ
เครื่องเสียงให้มาครบครันครับ
ครับผมอ่า
เครื่องเสียง
และเท่าที่ผมจำได้ไม่ไม่ผิดนะ
ติด
Isuzu นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะสมมุติว่าคุณน่ะต้องการจะดูหนังสักเรื่องหนึ่งคุณมีแผ่นซีดีมาเป็น ดี วี ดี มั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อใช่ครับ
ใส่เข้าไปปุ๊บสามารถลิงก์ให้มันเปิดหน้าจอด้านหลังให้ได้ด้วยนะครับผม
อ๋อ
สามารถพาลูกๆ <coughs> คุณภรรยาหรือคนแก่เนี้ยไปเที่ยวจากเช่นไปเที่ยวพัทยากันอย่างเงี้ยก็สามารถให้นั่งบนรถแล้วก็นั่งดูหนังไปด้วยก็ได้นะครับผม
อ๋อครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่
น่าใช้นะครับ
สไตล์ครอบครัวน่าใช้ครับผม
อืม
สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นที่อยากจะมีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
พนักงานบริษัทพนักงานโรงงาน
เอ่อพนักงาน ใช่ครับผมก็สามารถเลือกรถสไตล์นี้เพื่อครอบครัวของคุณได้เลยนะ
ใช่
หรือใครที่อ่าหนุ่มโสด
อืม
ไปจีบผู้หญิงที่อ่าเขามีครอบครัวมาแล้วอ่าคุณสบายใจได้เลยครับรถคันนี้ก็ตอบโจทย์ครับผมตอบโจทย์แน่นอนครับพาได้ทั้งตั้งแต่
อ้าว สบายใจได้นะ อ่า
เอ่อลูกเมียภรรยาโอ้ไปได้หมดครับผมสบายใจได้เจ็ดที่นั่ง นั่งกันยาวๆเลยครับ
ใช่
อ่า
แล้วพ่อค้าแม่ค้านี่ออกได้ไหมครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ออกได้นะครับผมเป็นพนักงานบริษัทก็ออกได้เจ้าของกิจการก็ออกได้นะครับผม
อืม อืม
อืม
ออกรถที่เราออกยากไหมครับพี่แบงค์
ออกรถที่เราออกยากไหมไม่ยากนะครับผมเพียงแค่มีเอกสารรายได้ชัดเจนก็สามารถออกรถได้เลยครับผม
ใช่
อาชีพอ่า
ไรเดอร์อย่างเงี้ยรับส่งอาหารพวกเนี้ยสามารถออกได้ไหมครับ
พวกไรเดอร์พวกแกร็บ
ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Grab Rider เนี้ยรายได้ต้องอาจจะต้องเยอะนิดนึงในการออก MU-X แต่ว่าถ้ารถรุ่นอื่นในโชว์รูมเรามีมากกว่าห้าร้อยคันหรือหกร้อยคัน
อ๋อมีให้เลือกโหเยอะมากเลย
คือแบบออกได้สบายๆเลยครับผม
มีหลายคันให้เลือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีคนช่วยออกด้วยอย่างเงี้ยกู้ร่วมแบบนี้ได้ไหมครับ
กู้ร่วมอะไรเงี้ยนะครับกู้ร่วมได้ไหมครับ
ได้ครับผมมีกู้ร่วมก็สามารถออกรถได้เลยนะครับผม อ่าเพียงแค่อ่า
อ๋อ
<coughs> คนที่กู้ร่วมกับคุณเอกสารรายได้ชัดเจนก็สามารถออกรถได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยครับผมนี่ครับตอนนี้ อัตรากินน้ำมันก็น่าจะประมาณสิบสองนะครับผมแต่ขับจริงๆผมเชื่อว่าถึงสิบเจ็ดกิโลลิตรแน่นอนนะแล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยด้วย <coughs> ใช่
ปีสิบแปดด้วยคันนี้สองพันสิบแปด
นี่ครับผมลองเร่งรอบไปดูนะครับ รอบของเขาก็มาเร็วอยู่นะครับผม แหมเห็นไหมเสียงเครื่องปุ๊บเปลี่ยนเกียร์ฟับ <coughs> ช่วงจังหวะเปลี่ยนเกียร์ของเขาน่าจะอยู่ที่มัน สองพัน รอบถึง สามพัน รอบนะครับผม ถึงจะเป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าก็สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะครับนี่ครับผม
อ๋อมี manual ด้วยคันนี้
ใช่แล้วสามารถบวกลบได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมลองถอนเกียร์สามดูนะ อืม
เรียกว่าขับขึ้นเขานี่แบบไม่ต้องแบบกังวลใจเลย
ไม่ต้องกังวลเลยฮะใช่
ใช่ครับผมขับขึ้นเขานี่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดินทางได้สบายเพราะสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้ด้วยนะครับผม คือแบบว่าขับสบายขับสนุกแน่นอนครับผม แล้วก็ ที่สำคัญนะครับผม รถรุ่นนี้เออ รถรุ่นนี้นะมันมีข้อดีนะถ้าผมจำไม่ผิดกระจกมันปรับแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะอ่านี่ไง
อ๋อ ปรับแสงใช่
ปะโถมีกล้องให้ด้วยเป็นไง
กล้อง
อืม
กล้องหน้าครับคันนี้
ใช่กล้องหน้าให้ด้วยนะครับผม
เขาบันทึกให้เลย
อ่าตัวตรง
ติดมากับรถเลยคันนี้
ใช่ครับ
ซื้อไปนี่ใช้ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
ครับอ่าอันนี้ผมอาจจะแบบ ไม่สามารถแสดงให้ดูได้แต่ผมจะบอกว่า ถ้าลูกค้าอยากลองเครื่องเสียงรถคันนี้มาลองที่เราได้เลยนะครับ
อ้าว
เปิดเพลงให้สุดเลยรับรองจะบอกว่าเครื่องเสียงของ Isuzu ไม่แพ้แบรนด์อื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาให้ลำโพงมาเยอะอยู่เหมือนกันและเครื่องเสียงของใช้ใช้ได้ครับผม
อ่า
ติดซับสักตัวหนึ่งอาจจะแบบโอ้โหเท่ระเบิดเลยครับผม
เครื่องเสียงอีซูซุนี่แบบเป็นอีซูซุเนาะเป็นแบรนด์เดียวที่แบบว่าให้หลังไอ้ลำโพงบนหลังคาเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ลำโพงหลังคา
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าแบรนด์อื่นนี่จะไม่มีให้แล้ว
ใช
จะมีอีซูซุแบรนด์เดียวที่แบบว่าเขาให้เสียงแบบ
่
surround
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ ด้วยตัวที่ของเป็น Isuzu เองครับผมเขาสามารถปรับที่เครื่องตรงเนี้ยปรับเสียงอะไรของเขาได้หลายหลายฟังก์ชันครับผม
อืมใช่
มีแอมแอมของอีซูซุเอง
ปรับเสียงกลางเสียงแหลม
ใช่ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ผมเชียร์ว่า เข้ามาแวะเวียนเข้ามาดูก่อนได้นะครับผมกับ Isuzu ของเรานะ
พาชมจัดเต็ม
ลูกค้าท่านใดนะที่จะได้ดูนะมาแวะมาดูได้เลยครับผมวันนี้ MU-X มารอคุณลูกค้าแล้วนะครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมได้เอา MU-X มา test ให้คุณลูกค้าดูเลยว่าเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างโอ้โหสบายแน่นเติบแถมรถคันนี้พาคุณไปสันเขื่อนได้ด้วยอ่า
แน่นตึบ <laughs> ไปทำไปทำอะไรสันเขื่อนครับ
ไม่จบ ไปไปดูครับไปไปดูไปดูเขื่อนนะครับผมอ่า
<laughs> อ๋อไปดูเขื่อน อ่าครับผม
แต่ว่าไปดูสันเขื่อนแบบอ่าพกไอ้นี่มาด้วยนะอ่าพก
ไปแวะบ่อยๆไหมครับ
โอ้ยของชอบเลยเอ
<laughs>
อ ถ้าเราไม่ไปมันไม่ได้เราต้องไปนะ
อ่า
อืม
คันนี้มีกล้องมองหลังไหมครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกแป๊บนึงนะครับจะสาธิตดูมีกล้องหลังไหมครับ
อ่ากล้องหลังด้วย
อ่า ไงมีนะครับผม
โอ้ครบเลย
บอกเลยว่าทุกฟังก์ชันมีมาให้ครบครับผม
มีครบเลยคันนี้
จริงๆมีกล้องหลังแล้วแหละแต่เรา <laughs> เล่นมุกไงอ่าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตให้ดูไง
<laughs> อ่า
ไงเล่นไปเรื่อย
<laughs>
อ่ะตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบ เป็นผู้ชายที่แบบว่าชอบ
ของใช่ไหม
อ่า แอบแอบเก็บตังค์เมียนะก็สามารถเอาตังค์มาใส่ช่องนี้ได้นะ แต่ว่ารับรองว่าเมียยังไงก็เปิดไม่ได้เพราะว่ามันมีเทคนิคในการเปิดอยู่
เออว่าก็เปิดไม่ได้อะ
เอออย่างเงี้ย
เออหรือมันต้องจอดก่อน
รับรอง ใช่แล้วครับผมนะรับรอง
<chuckles> เออเปิดไม่ได้
เอาเงินมาใส่นะเมียไม่รู้จริงๆเมียรู้ก็เปิดไม่ได้ปะโท
เมียรู้จากคลิปนี้แหละ
เออหนุ่มๆคนไหนใช้อีซูระวังนะเว้ย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตวิธีเปิดให้ดูนะครับผม จริงๆอ่ะมันไม่ได้มาจากป้ายแดงหรอกครับผมแต่ว่าป้ายแดงเขาก็ทำมาแบบนี้นะก็คือเขาเอาไว้แบบว่าแอบตังเมียครับผมกลัวแบบว่า
อ๋อ
กดปุ๊บมันเปิดง่ายเลยอย่างเงี้ยแอะไงเราก็งัดมาหน่อยแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านไม่รู้
อ่า เออ
อ่าเราก็ตังเก็บไว้ตรงนี้ได้ครับเราก็ปิดไว้เอาเมียก็เปิดเออเปิดไม่ได้เว้ยเอ้ยเอ้ยเว้ยแอะ
อืม เออเปิดไม่ได้ เสียป่ะเนี่ย
เสียเปล่าแต่ความจริงไม่ได้เสียนะครับ <coughs> มันเป็นสไตล์ยูสุเขา
อ่า
เพื่ <laughs> อไม่ให้คนเมียจับได้ว่าเราเก็บเงินไว้ในนี้
อืม อ่า <laughs> รู้คลิปนี้แหละ
อ่ะสำหรับหนุ่มๆที่ชอบอีสาวกอีซูซุหนุ่มๆไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าอีซูซุของเราเนี่ยคือ การันตีเรามีการรับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมรับประกันเฉพาะเครื่องและเกียร์นะแล้วก็ทุกอาชีพสามารถออกรถกับเราได้นะครับผม อ่ะ
จอดตรงนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับผม
จอดตรงนี้นะ
อันนี้มีอะไรบ้างครับความปลอดภัย
ได้ได้
อันนี้แม่จอด
อ่านี่ครับกล้องถอย
นี่เลย
กล้องถอยนี่ถือว่าชัดเจนอยู่นะครับผม
ชัดนะ
ต้องบอกเลยว่าชัดมาก อ่ะสำหรับสาวก อีซูซุ เรา อีซูซุ เราไม่ใช่มีแค่ มิว เอ็กซ์ นะกระบะ อีซูซุ เราก็มีนะครับผมอ่ามีตั้งแต่สี่ประตูแคปเราก็มีนะครับผมมีหลายรุ่นหลายคันเลยนะครับผมกับรถกระบะ อีซูซุ
วัยรุ่นสร้างตัวอย่างเงี้ยเราก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอ่าอะไรนะพ่อน้องออนิวใช่ไหม
พอลองออนิว
อ่าบอกเลยว่าใครอยากได้รุ่นพ่อน้องออนิว
เรามี
เรามีครับผมหรือปีเก่าว่าพ่อน้องออนิวเราก็มีนะครับผมสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวชอบอีซูซุเราจัดให้นะเรามีให้ทุกรุ่นนะครับผมที่เลือก อ่ะ คันนี้ก็เมื่อกี้ได้รีวิวไปรอบคันแล้วเดี๋ยวผม เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม ก็เราลูกค้าทุกคนไหนที่ออกรถกับเราไปแล้วนะ ทุกๆหนึ่งหมื่นโลสามารถเอารถมาเปลี่ยนถ่ายของเหลว ไม่ว่าจะเช็คช่วงล่าง เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนอะไรทุกอย่างที่ศูนย์บริการของเราได้เลยนะครับผมอ่า
อืม
ซื้อรถที่เราให้เราดูแลครับผมทุกๆหมื่นโลสามารถแวะเวียนมาหาเราได้เลยนะครับผมอ่าเป็น
โอ้ดีเลยงั้นครับ
โอ้แล้วเรายังมีรับประกันอีกนะพี่แบงค์
ใช่ ใช่ครับผมรับประกันถึงห้าปีห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับผม สำหรับผมแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ไกลใกล้ หรืออยู่ในละแวกเนี้ย ออกรถที่เราไปแล้วก็คิดถึงเราก็ทุกๆหมื่นโลแวะมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวกันได้นะครับผม
อื ม ฟรีไหมครับอย่างนี้
ก็มีราคาพิเศษให้ครับผมอ่า
อ๋อต้องออกที่นี่ความพิเศษ
ใช่ครับผม ก็ซื้อรถที่เราให้เราดูแลคุณอ่า
อื มจบในที่เดียว
จบในที่เดียวครับผม
อ่า
ดูแลด้วยใจทุกการขับขี่มีรอยยิ้มครับเย้
นี่
แน่นอนนะครับผม และของเราก็เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดเลยนะครับผม
ไม่มีวันหยุด
แต่ศูนย์บริการอาจจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมอ่าแต่วันปกติสามารถเข้ามาหาเราได้เลย
อ่า
ใช่ครับผม อ่ะ เมื่อกี้เล่นไปเยอะแล้ว อ่ะ อันนี้ก็ใส่ของใส่อะไรได้นะครับผม ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ส่วนด้านหลังนี้ก็ใส่หนังสือพิมพ์ใส่ของอะไรได้อยู่นะครับผมถ้าจำไม่ผิด อ่า แล้วก็ ของ Isuzu เนี่ย
ใส่ตรงเป
เขาจะมีจุกปิดมาให้ด้วย แล้วก็สามารถชาร์จแบต ไฟในมือในรถได้เลยนะครับผม อ่า ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่บอกเลยแค่ขับเคลื่อนสองล้อ ก็ถือว่าใช้งานเต็มระบบได้ได้แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เครื่องสามพันแรงแน่นอน
คุ้ม ใช่ครับผม เดินทางไปไหนมาไหนนี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
แรงตามขา ไม่ต้องห่วงนะ
ใช่ ผมเชื่อนะว่าลูกค้าที่ออกรถคันนี้ไปนะ ถ้าแข่งบนท้องถนนนะผมเชื่อว่าชนะแน่นอน เอ๊ะ แต่ว่าหลบหลบกล้องเอาเองนะ
อ่าครับหลังจากที่ได้ลองไปนั่ง Isuzu Mu X คันนี้นะครับรู้สึกว่านิ่มดีช่วงล่างก็ดีครับ ไม่ย้วยดีเบาะเขาให้มาดี ใช่
จากที่ผมได้ลองขับนะครับผมก็บอกเลยว่ารถเครื่อง สามพัน ขับเดินทางนี่สะดวก ในเมืองนี่ก็คือไม่ต้องห่วงครับ คือกดคันเร่งแป๊บเดียวเร่งแซงได้แน่นอน ส่วนเรื่องความใช้จ่ายในชีวิตหรือไปเที่ยวนะ ก็ถูกใจมากเลย เพราะว่าสามารถพาเราไปเที่ยวได้ทุกที่เลย เบาะสามารถพับได้
อ่า
แล้วก็สามารถเอาฟูกมานอนได้อีกอ่า
ใช่ อ่า
ราวราคาก็สามารถใช้งานมาใส่ของสัมภาระได้
ใส่ของ
คือแบบว่าครบครันจริงคือสายท่องเที่ยวแบบผมเนี่ยคือผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเหมาะตอบโจทย์ครับผม
แบบ คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคาครับคันนี้
คุ้มค่าและคุ้มราคาสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการมีครอบครัว ราคาค่าตัวอยู่แค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ราคาคนกันเองนะครับผมอ่าถูกที่สุดในตลาดแล้วเรามีแถมรับประกันให้
อ่าใช่
ห้าปีห้าหมื่น
ห้าปีครับ
กิโลเมตรนะครับผม
ใช่ครับ
ออกรถ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเลยนะครับผมอ่าเบอร์ติดต่อของผมนะครับ
อ่า
ศูนย์ แปด สอง หก แจ็ดแปด ห้าเก้าสี่หก นะครับผมแบงค์นะครับยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถครอบครัวก็
อืม
ติดต่อแบงค์ได้เลย
อ่า
อ่า
ฝากไว้ด้วยครับ
ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็ถ้าสัปดาห์หน้าจะพาไปดูรถคันไหนรถแบบไหนนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราติดตามได้เลยนะครับผมในเพจได้เลยสวัสดีครับ
พาไปชมใช่ สวัสดีครับผม